ครับต่อไปเราก็มาดูแบบฝึกหัดนะครับในเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้ากันสักข้อหนึ่งนะครับ แบบฝึกหัดข้อนี้จะเป็นตัวอย่างแนวทางการประหยัดพลังงานในหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ถ้ามีอาคารหลังหนึ่งนะครับซื้อไฟจากการไฟฟ้าขนาดแรงดัน 22 kV เข้ามาใช้นะครับก็คือเขามีหม้อแปลงของตัวเองนะครับ แล้วก็ไฟ 22 kV เนี่ยถูกลด ทอนลงเหลือเป็น 380 โวลต์นะครับแต่เขาใช้หม้อแปลง 2 เครื่องนะครับ ซึ่งการทำงานของอาคารหลังเนี้ยทำงานวันละ 8 ชั่วโมงนะครับ 365 วันต่อปีนะครับ หม้อแปลงแต่ละเครื่องก็มีข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับหม้อแปลงเครื่องที่1นะครับขนาด 1,000 kVA นะครับรับโหลดที่ 461 kVA มี power factor 0.65 นะครับหม้อแปลงเครื่องที่ 2 ขนาด 1,000 kVA รับโหลดที่ 242 kVA มี power factor 0.141 นะครับ เราจะมาหาว่าพลังงานไฟฟ้าที่เราประหยัดได้นะครับเมื่อเราดำเนินการตามการประหยัดพลังงานดังต่อไปนี้นะครับข้อ 1 ก็คือถ้าเราปลดวงจรด้านแรงสูงของหม้อแปลงขนาด 1,000 kVA ทั้ง 2 เครื่องตอนที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันจะประหยัดไปได้เท่าไหร่นะครับข้อที่ 2 ถ้าเราย้ายโหลด หม้อแปลงจาก 1,000 kVA 2 เครื่องเนี่ยเอามารวมกันนะครับให้เหลือเครื่องเดียวเพราะว่า เครื่องแรกก็ไม่ถึง 50% นะครับเครื่องที่ 2 ก็ไม่ถึง 50% พอเราย้ายมารวมกันเนี่ยเราสามารถย้ายมารวมกันได้นะครับจะประหยัดไปเท่าไหร่นะครับ เรามาดูข้อแรกก่อนครับการปลดวงจรด้านแรงสูงของหม้อแปลง 1,000 kVA ทั้ง 2 เครื่องนะครับเวลาหยุดงาน นะครับ หม้อแปลงใช้งานวันละ 8 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาหยุดงานก็คือ 24 ชั่วโมงลบ 8 ชั่วโมงก็คือใน 1 วันเนี่ยนะครับหยุดงานไป 16 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ส่วนหม้อแปลงนั้นเป็นหม้อแปลงขนาด 1,000 kVA นะครับดูจากตารางด้านซ้ายมือก็จะเห็นว่า 1,000 kVA นั้นมีค่า core loss นะครับที่ 1,000 kVA 22 กิโลโวลต์นั้นมีค่า core loss อยู่ที่ 1,950 วัตต์นะครับ เพราะนั้นพลังงานไฟฟ้าที่ประหยัดได้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับค่า core loss นะครับคูณด้วยจำนวนของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับคูณด้วยชั่วโมงที่เราหยุดงานนะครับค่า core loss ก็คือ 1.95 กิโลวัตต์นะครับ 1,950 วัตต์ก็คือ 1.95 กิโลวัตต์นะครับจำนวน 2 เครื่องนะครับ ใช้หยุดงานไป 16 ชั่วโมงต่อวันนะครับ 365 วันนะครับได้คูณกันออกมาได้ 22,776 กิโลวัตต์อาวต่อปีนะครับก็แปลว่าถ้าเราหยุดปลดแรงดันออกขณะหยุดงานนะครับของหม้อแปลง 2 เครื่องเนี่ยก็จะประหยัดไปได้ 22,776 กิโลวัตต์อาวต่อปีนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับถ้าเราย้ายโหลด หม้อแปลง 1,000 kVA 2 เครื่องเนี่ยมารวมกันให้เหลือ 1 เครื่องนะครับ จากข้อมูลหม้อแปลงก็จะเห็นว่าหม้อแปลงเครื่องที่1ได้รับโหลดอยู่ที่ 461 กิโลวัตต์ kVA นะครับกิโลโวลต์แอมป์นะครับหม้อแปลงเครื่องที่ 2 รับโหลดที่ 242 kVA นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราหยุดใช้งานไป 1 เครื่องนะครับ core loss ที่เราประหยัดได้ก็คือ 1,950 วัตต์หรือ 1.95 กิโลวัตต์นะครับคูณด้วย 24 ชั่วโมง คูณด้วย 365 วันนะครับ ก็ประหยัดไป 17,082 กิโลวัตต์อาวต่อปีนะครับ แต่นะครับเมื่อเราย้ายนะครับ มารวมกัน นะครับค่า copper loss นะครับมันก็ หายไปเครื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดหม้อแปลงไปเครื่องหนึ่งนะครับ เรามาใช้สูตรนะครับ copper loss ที่เราประหยัดได้เท่ากับ copper loss จริงนะครับ คูณด้วย kVA จริงหารด้วย kVA ที่พิกัดยกกำลังสองแล้วคูณชั่วโมงการใช้งานนะครับ copper loss ถ้าดูจากตารางก็คือ 13,500 หรือ 13.5 กิโลวัตต์นะครับ kVA ที่เราหยุดใช้ไปก็คือ 242 kVA นะครับ kVA จริงของหม้อแปลงคือ 1,000 นะครับ คูณด้วย 8 ชั่วโมง การใช้งานคูณด้วย 300 วันทำงานนะครับ ได้ 1,897 กิโลวัตต์อาวต่อปีนะครับ ทีนี้เราหยุดไปเครื่องหนึ่งแล้วเราย้ายโหลดมารวมกับหม้อแปลง อีกเครื่องหนึ่งเป็น 2 เครื่องรวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นโหลดที่เอามารวมกันจะรวมกันเป็น 703 kVA นะครับ เราก็คำนวณนะครับ copper loss ของหม้อแปลงเครื่องเดิมนะครับ ขณะที่รับโหลด 461 kVA นะครับ ได้เท่ากับ 6,885 กิโลวัตต์อาวต่อปีนะครับ และมาคำนวณ copper loss อันใหม่นะครับ ในขณะที่เราย้ายโหลดมารวมกันเป็น 703 กิโลวัตต์อาวแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า copper loss มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 16,012 กิโลวัตต์อาวต่อปีนะครับ เรามาสรุปนะครับ ก็จะเห็นว่า copper loss ที่สูญเสียมากขึ้นเนี่ยนะครับ มันสูญเสียมากขึ้น 9,127 กิโลวัตต์อาวต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโดยรวมพลังงานสูญเสียที่รวมทั้งหมดเนี่ย จากการประหยัด copper loss 1ก็คือการเลิกใช้งานหม้อแปลงไป2 เครื่องนะครับ ในช่วงเวลาปกตินะครับ แล้วก็หยุดใช้งานหม้อแปลงไป 1 เครื่องนะครับ แล้วก็ลบด้วย copper loss ที่สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรวมพลังงานทั้งหมดเนี่ยเราจะประหยัดไปได้ 9,852 กิโลวัตต์อาวต่อปี นะครับ นักศึกษาก็ลองพิจารณาดูนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ต้องทำทุกมาตรการก็ได้นะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับถ้าเราทำเฉพาะมาตรการที่ 1 มาตรการเดียวนะครับ ก็จะทำให้ประหยัดมากกว่าการทำทุกมาตรการ นะครับสำหรับ การ เรียนในหัวข้อหม้อแปลงนี้นะครับ เนื้อหานะครับบางส่วนนะครับ ก็ที่เป็นทฤษฎีนะครับ ก็จะอยู่ใน ตำราบทที่ 4 อยู่แล้วนะครับสำหรับ ที่เราเรียนเสริมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับการเอาไปปฏิบัติงานจริงนะครับสำหรับเป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่จะใช้พิจารณาในการปฏิบัติงานที่นักศึกษาจะไปเจอนะครับสภาพงานจริง เจอการใช้งานหม้อแปลงจริงๆนะครับในการประกอบอาชีพนะครับของนักศึกษาในอนาคต
จาก โจทย์แบบฝึกหัดนะครับท้ายเอกสารประกอบการสอนนะครับเรื่อง Zener Diode นะครับ เราจะมาวิเคราะห์นะครับจากรูปนะครับต่อวงจร Zener Diode นะครับถ้าเรากำหนดค่านะครับค่า RS นะครับค่า VZ นะครับเราจะหาค่า RS แล้วก็หาค่า VZ นะครับโดยที่เรากำหนดนะครับว่าโหลดเนี่ยนะครับมีค่า VL นะครับเท่ากับ 12 โวลต์นะครับแล้วก็กระแส IL นะครับเปลี่ยนตั้งแต่ 0 นะครับถึง 200 มิลลิแอมป์นะครับแล้วค่าความต้านทานนะครับขาเข้าหรือ RS ตัวนี้นะครับแล้วก็ค่า VZ นะครับจะเป็นเท่าไหร่นะครับโดยถ้าเราบอกว่านะครับถ้าเราเลือก IL นะครับที่ 200 มิลลิแอมป์นะครับเราก็พบว่า IL 200 นะครับ โหลดนะครับตัวนี้โหลด VRL นะครับ มีแรงดันตกคร่อม 12 โวลต์นะครับก็จะทำให้นะครับ VZ เนี่ยมีแรงดันตกคร่อม 12 โวลต์ด้วยถ้า VZ มีแรงดันตกคร่อม 12 โวลต์นะครับเราหา VZ เท่ากับ VL นะครับ ต่อมาเราหาค่า RL นะครับ RL ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ RL ก็จาก VL หารด้วย IL เรารู้ VL แล้วนะครับเรารู้ VZ VL เท่ากับ 12 I เท่ากับ 200 ตามที่เราเลือกมานะครับเราก็จะได้ค่าความต้านทานโหลดนะครับ 60 โอห์มนะครับจากนั้นนะครับเรารู้ว่านะครับ VZ เท่ากับเท่าไหร่นะครับเราสามารถใช้สูตรนะครับแบ่งแรงดันนะครับก็คือ VZ นะครับเท่ากับ RL คูณ VI นะครับหารด้วย RL นะครับบวก RS นะครับซึ่งเรารู้ VZ นะครับเรารู้ VI นะครับเราหา RL มาแล้วนะครับที่เหลือก็คือ RS นะครับย้ายข้างนะครับย้ายข้างเพื่อหาค่า RS นะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับ RS ก็จะได้ 20 โอห์มนะครับซึ่งนะครับตัว RS ตัวนี้นะครับจะทำ RS ตัวนี้ 20 โอห์มทำให้ได้ IL ที่ 200 มิลลิแอมป์นะครับเราก็เลือก RS 20 โอห์มนะครับมาใช้งาน ได้นะครับรายวิชานี้มีเนื้อหานะครับแล้วก็มีโจทย์นะครับอีกค่อนข้าง เยอะนะครับใน เอกสารนะครับก็ให้ไป ทบทวน
สำหรับแบบฝึกหัดในหน่วยที่ 6 นะครับ ในเรื่องของวงจร op amp นะครับ คราวนี้เรามาดูกันในตัวโจทย์กันนะครับ ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ในข้อที่ 1 นะครับ ชนิดของ op amp เนี่ยที่มีการเลื่อนหรือการ drift นะครับ ซึ่งเป็นค่าของแรงดัน offset input และสัญญาณรบกวนเนี่ยที่ต่ำมากเนี่ยจะเป็น op amp ชนิดใดนะครับ ก็จะมีตัวแรกนะครับก็คือ op amp ใช้งานทั่วไปนะครับ ข้อ 2 ก็คือ op amp ความแม่นยำสูงนะครับ ข้อ 3 คือ op amp กำลังงานต่ำนะครับ ข้อ 4 คือ op amp นะครับ input impedance สูงนะครับ ข้อ 5 คือ op amp ความเร็วสูงนะครับ ซึ่งจากรายละเอียดนะครับ ก็คือชนิดของ op amp เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่างกันนะครับ ตามสมรรถนะของ op amp อย่างในของการใช้งานทั่วไปนี่ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานที่ราคาถูก แล้วก็ใช้งานในเรื่องของการทำงานพื้นฐานนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันของ op amp ทั่วๆไป แต่ถ้าการทำงานของ op amp ที่มีกำลังงานต่ำเนี่ยก็จะใช้กับคุณสมบัติของไฟฟ้าต่ำมากนะครับ แต่เรื่องของ op amp ที่มีการเลื่อนหรือ drift นะครับของค่าแรงดัน offset นะครับ input และสัญญาณรบกวนที่ต่ำมากเนี่ยจะเป็นค่าของ op amp ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ อย่างเช่นเบอร์ OP 177นะครับ หรือ OPA 378 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือข้อ 2 นะครับ ก็คือ op amp ความแม่นยำสูงนะครับสำหรับข้อที่ 2 ในเรื่องของคุณสมบัติของ op amp เนี่ยค่าใดในอุดมคติมีค่าเท่ากับ0นะครับ จากเรื่องของ op amp ที่เป็นอุดมคติเนี่ยครับก็จะมีอัตราส่วนภายในที่เกิดขึ้นอย่างเช่น อัตราขยายแรงดันนะครับ หรือ input impedance นะครับ หรือ output impedance นะครับ ในข้อที่ 4 หรือ bandwidth แล้วก็อัตราการกำจัดสัญญาณโหมดร่วมนะครับ ใน 5 choice เนี่ยนะครับจะมีตัวหนึ่งที่มีค่าทางอุดมคติที่มีค่าเท่ากับ0นะครับ คราวนี้เรามาดูกันจากลักษณะของคุณสมบัติของ op amp เนี่ยนะครับ จากรูปของวงจรเนี่ยค่าถ้าเราดูจากคุณสมบัติตรงนี้จะเป็นค่าคุณลักษณะที่บอก ตัวนี้จะมีค่าเดียวนะครับที่เป็น0ก็คือสังเกตดูนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ จากตารางเนี่ยนะครับ ก็คือตัวแรกก็จะเป็น infinity อัตราขยายนะครับ input impedance ก็จะเป็น infinity output impedance ก็คือ 0 จากในรูปนี้นะครับก็คือ CO นะครับเท่ากับ 0 ก็คือ output impedance เนี่ยจะเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น bandwidth ก็เป็น infinity นะครับ รวมไปถึงอัตราการ กำจัดโหมดร่วมเนี่ยสัญญาณโหมดร่วมก็จะเป็น infinity เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือเรื่องของ output impedance นะครับ สำหรับข้อที่3เนี่ยเรื่องของวงจร op amp เนี่ยแบบใดที่เป็นการเพิ่มอัตราขยายนะครับ เราสามารถเพิ่มอัตราขยายโดยตรงนะครับ ซึ่งจะมีตัวเลือกก็คือ วงจรขยายแบบไม่กลับเฟสนี่เพิ่มได้หรือเปล่านะครับ จริงๆ ถ้ามองในเรื่องของอัตราขยายอย่างเดียวนะครับ วงจรขยายแบบกลับเฟสแล้วก็ไม่กลับเฟสแบบรวมสัญญาณแบบ cascade และวงจรขยายผลต่างข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ สำหรับในเรื่องของวงจรที่ขยาย อัตรากำลังหรืออัตราที่ให้มันมีเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือวงจรแบบ cascade นะครับ วงจรแบบ cascade เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าอยู่ที่ อัตราขยายชุดแรก ไปคูณกับชุดที่ 2 และคูณกับชุดที่ 3 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ A เท่ากับ A1 คูณ A2 คูณ A3 อันนี้คือการเพิ่มอัตราขยายที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือรูปของวงจรที่ใช้งาน เพราะฉะนั้นวงจรที่เพิ่มอัตราขยายเนี่ย ก็จะเป็น ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นะครับ วงจร op amp แบบ cascade นะครับ จากภาพตรงจุดที่กำหนดนะครับ มีค่าเท่าไหร่นะครับ เห็นจากกราฟนะครับ แล้วก็มีตรงจุดนี้ตรงจุดนี้จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ดูจากตัวเลือกนะครับ ก็ถ้าดูจากแกนเนี่ยก็จะเป็น1,000 10 10 20 15 นะครับ แต่ความถี่เนี่ยอยู่ที่ 10 k Hz นะครับ อันนี้เกิดจากวงจรที่เอาไปใช้งานในการขยายสำหรับเครื่องมือวัดทางการแพทย์นะครับ ก็จะใช้งานในการมาอ่านค่าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผลที่ได้เนี่ยถ้าเราดูจาก จุดนี้ก็คือ 10K วุ่งไปหาจุดตรงจุดนี้นะครับ เรามาดูแกนแนวนอนตรงนี้เท่ากับ 10 อัตราขยายนะครับ เกณฑ์ของที่เกิดขึ้น แล้วก็ตรงนี้ค่า100 อันนี้จะขยายไปเรื่อยๆ ตามจำนวนของทางด้าน แนวนอนตรงนี้นะครับ ตัวแรก 10 20 30 40 จนถึง 90 จนถึง 100 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเพิ่มทีละ 1 2 3 จนถึง 10 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ 10 20 ตรงนี้ก็คือเท่ากับเส้นที่ 20 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะเป็นข้อที่ 4 นะครับ อัตราขยายหรือเกณฑ์เนี่ยจะอยู่ที่ 20 ทับอยู่ที่ 10 k Hz นะครับ สำหรับแบบฝึกหัดในเรื่องของวงจร op amp เนี่ยอยากให้นักศึกษาเพิ่มเติมไปศึกษาในเรื่องของแบบฝึกก่อนและหลังการเรียนนะครับ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจให้กับนักศึกษามากยิ่งขึ้นนะครับ